อาชีพนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอาชีพที่ make money ได้เยอะจริงๆค่ะปองเคยทำได้นะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Little Ping Pong กลับมาเจอกับปองอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยปองจะมาตอบคำถามทุกคนเลยค่ะ ใครที่มีคำถามว่าปองเป็นพิธีกรได้ยังไง พิธีกรคืออะไร ให้เงินเท่าไหร่ ความแตกต่างของแต่ละ rate หรือว่าแต่ละงานเนี่ยอยู่ที่อะไร อาชีพนี้เนี่ยมั่นคงหรือเปล่า วันนี้จะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ คำถามแรกที่หลายๆคนถามมานะคะ อาชีพพิธีกรคืออะไรสำหรับปองเนี่ยอาชีพพิธีกรคือผู้ดำเนินรายการค่ะ ที่จะต้องมี soft skill หลายๆ อย่างในตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเก่งๆ มี skill ในการฟังและจับใจความที่เก่งนะคะ ต้องมีความเป็น entertainer ในตัวค่ะ อย่างงานที่มันต้องสนุกเนี่ยก็ต้องทำออกมาให้มันสนุกนะ อาชีพพิธีกรทำอะไรได้บ้าง อาชีพพิธีกรนะคะ ก็เป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าว ผู้ดำเนินรายการทีวี ผู้ดำเนินรายการงานอีเวนต์ โอ้โห เป็นได้เยอะมาก หรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยังได้เลยนะคะคำถามที่สอง อาชีพพิธีกรเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ อาชีพพิธีกรจริงๆเนี่ย rate start ขั้นต่ำสำหรับปองนะ ใครที่เพิ่งเริ่มฝึก phone เนี่ยนะคะ phone งานในห้างธรรมดาธรรมดาขายของเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะขั้นต่ำเนี่ยอย่าให้ต่ำกว่านี้อย่ากด rate ตัวเองนะทุกคน ไหนจะค่ารถค่าแต่งหน้าค่าชุดค่าเดินทางนะ ถ้าได้ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นี่ไม่คุ้มแล้วนะคะ การจ่ายเงินเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับชื่อเสียงแล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้า แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเก่งแล้วก็ประสบการณ์ของเราด้วยค่ะ อย่างเช่นพิธีกรเซเลบหลายๆคนเนี่ยพี่โอปอ พี่ไดไดอาน่า พี่หนิงสลยาฉัตรนะคะ หรือว่านันเน็กเนี่ยค่าตัวชั่วโมงนึงเขาก็เป็นแสนๆนะคะ คือลูกค้าพึงพอใจที่จะจ่ายอะ่ะ แล้วเขาก็มีชื่อเสียงทุกคนนึกออกไหม หรือว่าพิธีกรที่เป็นผู้ประกาศข่าวหลายๆคนเนี่ยค่าตัวขั้นต่ำเขาก็จะ สี่ห้าหมื่นแล้วนะคะต่อหนึ่งงาน อย่างปองเองเนี่ยปองก็เคยรับงานที่สูงสุดที่ rate สองหมื่น บาทต่องานค่ะ แต่งานนั้นเนี่ยมันก็มีความยากนะ แต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะคะ ว่าปิงปองเนี่ยรับ rate start ที่เท่าไหร่ อยากรู้ก็สามารถทักมาถามกันได้ค่ะ ความแตกต่างของแต่ละงาน rate ขึ้นอยู่กับอะไร อันนี้เนี่ยปองบอกไปแล้วนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน ว่าอยากจะรับที่ rate เท่าไหร่ มีประสบการณ์ยังไง phone เก่งหรือยัง หรือถ้า phone เก่งแล้วมีลูกค้าติดแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ก็อาจจะไม่น่าเกลียด หรือแม้กระทั่ง ห้าพัน ถ้างานมันกินเวลาตั้งแต่เช้าเย็นๆนึกออกไหมมันเหนื่อยอ่ะก็เรียกให้มันสมความเหนื่อยเรานะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ อาชีพนี้มั่นคงไหมบางคนจะตอบไม่ได้นะคะ ว่าอาชีพนี้มั่นคงหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล อาชีพนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอาชีพที่ make money ได้เยอะจริงๆค่ะ สูงสุดที่ปองเคยทำได้นะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนค่ะ ว่ามีคนทำได้เยอะกว่านี้ แล้วก็มีคนทำได้น้อยกว่านี้เยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าเราได้เงินมาเป็นแสนต่อเดือน แต่เราไม่รู้จักที่จะบริหารเงิน ใช้เงินแบบ ไม่คิดหน้าคิดหลังอะปองก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะ แม้กระทั่งเราไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี พอเรามาเจอช่วงที่งานน้อย ช่วงที่มันมีวิกฤตอย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะไม่สามารถพาตัวเองผ่านมันมาได้ค่ะฉะนั้นถ้าใครเพิ่งเริ่มเข้าวงการนี้ หรืออยากจะมาเป็นพิธีกร ถ้าคุณ make money ได้แล้ว ถ้าอยากจะให้มั่นคงไม่ยากเลยค่ะบริหารการเงินดีๆ ศึกษาเรื่องการลงทุน แล้วก็เก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณให้ดีๆ แค่นั้นเองค่ะ สรุปนะคะ อาชีพพิธีกรก็คือผู้ดำเนินรายการ ได้เงินเยอะไม่เยอะเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถ อย่างต่ำที่ควรจะได้เนี่ยก็ต้องพันห้า สองพัน สามพันนะคะ อย่ากด rate ตัวเองนะทุกคน แล้วก็ใครที่เหมาะกับการทำอาชีพนี้บ้าง ถามตัวเองค่ะว่าชอบพูดหรือเปล่า ชอบคุยหรือเปล่า ชอบเจอคนเยอะๆหรือเปล่า และที่สำคัญเนี่ยอาชีพนี้มันต้องอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์นะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์เนี่ยปองว่าก็ไม่เหมาะกับอาชีพนี้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบเป็นจุดสนใจอยู่กลางสปอตไลท์ชอบฟังชอบพูดชอบคุย ชอบแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยเหมาะกับอาชีพนี้แน่นอนค่ะ และถ้าใครอยากฟังคอนเทนต์ดีๆ คลิปดีๆ แบบนี้อย่าลืมกด follow กดกระดิ่ง กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย